บาทกราบสวัสดี นี่คือสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าจอกแหนที่กองอยู่ตรงนี้นี่มีผลดีกับระบบรากพืชมาก เห็นไหมครับ เถาวัลย์พวกนี้ดูรากของมัน มันชอนไชเข้าไปในจอกแหนตัวนี้นะครับ ที่เน่าที่เปื่อยแล้วนะฮะ ระบบรากทำงานดีมากเลยนะครับ ระบบรากทำงานดีมากเลยนี่นะครับ นี่คือภาพทางกายภาพที่ยืนยันได้ว่า มันดีต่อพืชนะครับ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ไม่ใช่รากจอกแหนนะครับ ที่เห็นขาวๆอยู่นี่ไม่ใช่รากจอกแหนนะครับ เพราะว่ารากจอกแหนมันโดนย่อยไปแล้วมันตายหมดแล้ว ที่เห็นขาวๆนี่คือรากพืชที่ปกคลุมกองจอกแหนตัวนี้นะครับ ฉะนั้นนี่คือกองทองคำก็ว่าได้นะครับ ทองคำดำนะครับ เมื่อก่อนมันเขียวนะจอกแหนตัวนี้ นี่เห็นไหม นี่คือลักษณะทางกายภาพที่ยืนยันได้ว่า กองจอกแหนตัวนี้ พร้อมและเหมาะที่จะเอาไปปลูกพืชได้มากทีเดียวนะครับ นี่ได้มากแล้วก็ได้ดีได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ ประเทศไทยจำไว้นะครับ มีเยอะแยะ <coughs> มีเยอะแยะอยู่ที่ว่าใครจะเห็นประโยชน์มันนะครับ คนไม่เห็นประโยชน์ก็จะกองมันทิ้งไว้ข้างทาง ส่วนคนที่เห็นประโยชน์มัน เอาไปใช้นะครับ รีบๆเลยนะครับ บ้านใครอยู่ใกล้คลองรีบเลยนะครับ เนี่ยมันไม่ดียังไง นี่นี่ขนาดยังไม่ได้สับยังไม่บดนะ แค่กองจอกแหนอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ถ้าเราใส่แกลบดำเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้อีกหน่อยนึงนะครับ ใส่น้ำซุปที่เราต้มไว้อีกหน่อยนึงนะครับ มันจะสุดยอดแค่ไหนนะครับ นี่เห็นไหมนี่เอออะไรบัตรเจนใหญ่เฮ้ยใจของดีข้างถนนนะครับ ที่คนมองข้ามนะครับ นี่นี่ดูระบบรากมัน สิ่งที่ยืนยันว่ามันเหมาะที่จะไปปลูกต้นไม้ปลูกพืชปลูกผักนะครับ แม่พอดจงแหละเนาะเอ้ยบัตรเจนใหญ่เลยเจ๊กำนามายัวเด้ออันโยมิเนียเด้อนี่เด้ออันโยตัวอ๋อนะนี่ปีเวรอบกับมันดักยัวนี่ดูสุดยอด รีบขุดต่อก่อนเดี๋ยวมีคนมาแย่ง